บัดนี้ของอดเว้นพักไว้ก่อนสามชีวิต ฉันจะพามนมิตรเข้าสู่แดนกรุงกวาง เข้าเมืองหลวงไปพ่อมหาแดงคนงามคงที่บ่มีเลยน้องหมายมันสิซึ้นส้ม ผู้เปิ้นไปวิทย์มุมจากเพศคฤหัสถ์ ปฏิบัติของธรรมจนสู่เสียงดังก้อง มหาแดงของสางพมมาจันบ่หมองมนแดนฟังทนบอนเพิ่นยังไว้เนาข้างตั้งแต่โดน ตั้งเศร้าปีปานพ้นพ้นของเพศในปะไต สืบประธรรมวินัยเกียรติขจรเทียมฟาง เป็นมหาตะนั่งน้อยสอปาลีปะเลียนเอกวิชาการฝ่ายโลกพร้อมความรู้เพิ่นทรงสูง ผลการงานโลดลงเพราะความเก่งเป็นทุน สิได้เป็นพระเจ้าคุณเอ้ยอีกมือเดียวบ่นานสร้าง ท่านมหาก็ชมชื่นกับการงานครั้งยิ่งใหญ่สมที่เพิ่นได้ซอยสร้างงานด้านศาสนา พวกญาติโยมทั่วหน้าก็สมซื่นยินดี มาแสดงไมตรีก่อนงานของท่าน มีเจ้านายหลายสั้นมีนายพลนายพันนายโอยหลายท่าน เตรียมจัดงานรับตอนฉลองท่านเจ้าคน เอาอย่างนี้ทำอย่างนุ่นเจ้านายใหญ่ปรึกษากัน แต่กลางวันยันยามแลงหมู่โยมโฮมล้อม บ่มีโยมขึ้นบ้านปรึกษากันจนยันคำจนหน้าเขียวหน้าคำทั้งย่อยองผ่านมาหา จนตาเว้นลับขอบฟ้ามัวมืดเงาดำ สามเณรท้องคำไปกราบเหรียญวนวอง ว่ามีสองเขือเท่าผัวเมียทั้งคู่พากันอยู่เขตกำอุบลพุ่นเพิ่นดวนมา กับลูกสาวคนใบหน้างามเขาท่าคืออาจารย์ ว่าสิมาในงานทานอาจารย์ข้าวนี้ ของก็มีมาพร้อมบอกว่าเตรียมสิมาฝากอยากสิพานพบพ่อจ้าเว้าโตเพิ่นจาน มหาแดงเฮ็ดตาเลือกมานมานตวาดาสามเณร เป้าจักกดเจนตาบ่เหมือนสันบ่เจ้า คนกำลังคุยเว้าปรึกษากันเปล่าฟังบอกมีหยังให้ยับยั้งให้เขาพาเทือรุ่น เฝ้าไปบอกเขาพุ่นเนี่ยพวกมูเขาคอยบ่มีแนวจำเป็นเอามือหลังจังมาพ่อได้ยินคำต้านของอาจารย์กะใจสันสามเณรเป่าจันไปเว้าข่าวข่าว ว่าโยมเอ๋ยจะสะฝ่าวไปหาเพิ่นเพาะโยมจ๋า รอเวลาคนกลับอีกบ่โดนกับคงว่างเอาของว่างบนมาฉันสิพาไปพักผ่อน กินน้ำห่อนอาบน้ำแล้วเฮาจังเข้าพบเพิ่นจาน ทางสาวแพงกะก้าวต้านจ่าต่อสามเณรเป็นพระคุณเหลือหลายพี่เน้นที่คอยช่วย โปรดสงสารพวกฉันด้วยมาไกลจากบ้านป่าหวังสิพ่อพบหน้าเห็นอายพี่มาหา แห้งจัดแจงล่างหน้าช้ำละกายพักผ่อนวอนพ่อแม่ให้อาบน้ำสองเท่าก็เฮ็ดน้ำเทิงพองหิวเข้าน้ำอิดเมื่อยเพียกาย ความอยากเห็นวันชายสิเมื่อยกายกะทนได้ จักปันได้คนสิว่างเบาบางเป็นเป้า โอ้ยอยากสิเข้าพบพ่อเห็นอายพระพิสัย คนก็แปลกเอาหายเมื่อคำบ่ยอมหนีพ่อแม่เอ๋ย อีกว่าจากหน้าที่สิทุ่มตรงอยู่ล้อมลอ หันขึ้นมาทำสอบพี่เน้นคำอีกที่ใหม่คนออกไปแล้วบาดนี้ประตูห้องก็เปิดเผย เห็นนายพ้นยิ้มเปยเปยเคยประตูออกมาซองเน้นคำยองไปไกลๆสิไปเว้าเก้าแถลง ว่าโยมเอ๋ยโปรดแจ้งบอกข่าวท่านอาจารย์เนเด้อ ว่ามีโยมอยากพบพานสิให้เขาเข้ามาพอ อ่านนายพ้นไปตามสอถามพี่เน้นชี้แจงมหาแดงว่าแม่นโยมไก่ไก่สิมาเว้าดอกซอยงาน ก็เลยออกปากตานว่าให้ผ่านเข้ามาเลย ผ่านนายพันไปเฉลยบอกว่าเน้นให้มาได้ เน้นคำไว้ว่าเป้าบอกสาว ปัดนี้ของอดเว้นพักไว้ก่อนสามชีวิต ฉันจะพามนมิตรเข้าสู่แดนกรุงกวาง เข้าเมืองหลวงไปพ่อมหาแดงคนงามคงที่บ่เมเลยน้องหมายมันสิซึ้นส้ม ผู้เพิ่นไปวิทย์มุมจากเพศคฤหัสถ์ ปฏิบัติของธรรมจนสู่เสียงดังก้อง มหาแดงของสางพมมาจันบ่มองมนแดนฟังทนบอนเพิ่นยังไว้เนาข้างตั้งแต่โดน ตั้งเศร้าปีปานพ้นพ้นของเพศในปัตไต สืบประธรรมวินัยเกียรติขจรเทียมปาง เป็นมหาตะนั่งน้อยสอปาลีปะเรียนเอกวิชาการฝ่ายโลกพร้อมความรู้เพิ่นทรงสูง ผลการงานโลดลงเพราะความเก่งเป็นทุน สิได้เป็นพระเจ้าคุณเอ้ยอีกมือเดียวบ่นานสร้าง ท่านมหาก็ชมชื่นกับการงานครั้งยิ่งใหญ่สมที่เพิ่นได้ซอยสร้างงานด้านศาสนา พวกญาติโยมทั่วหน้าก็สมซื่นยินดี มาแสดงไมตรีก่อนงานของท่าน มีเจ้านายหลายสั้นมีนายพลนายพันนายโอยหลายท่าน เตรียมจัดงานรับตอนฉลองท่านเจ้าคน เอาอย่างนี้ทำอย่างนั้นเจ้านายใหญ่ปรึกษากัน แต่กลางวันยันยามแลงหมู่โยมโฮมล้อม บ่มีโยมขึ้นบ้านปรึกษากันจนยันคำจนหน้าเขียวหน้าคำทั้งย่อยองผ่านมาหา จนตาเว้นลับขอบฟ้ามัวมืดเงาดำสามเณรท้องคำไปกราบเหรียญวนวอ ว่ามีสองเขือเท่าผัวเมียทั้งคู่พากันอยู่เขตกำอุบลพุ่นเพิ่นดวนมา กับลูกสาวคนใบหน้างามเขาท่าคืออาจารย์ ว่าสิมาในงานทานอาจารย์ข้าวนี้ ของก็มีมาพร้อมบอกว่าเตรียมสิมาฝากอยากสิพานพบพ่อจ้าเว้าโตเพิ่นจาน มหาแดงเฮ็ดตาเลือกมานมานตวาดาสามเณร เป้าจักกดเจนตาบ่เหมือนสันบ่เจ้า คนกำลังคุยเว้าปรึกษากันเป่าฟังบอกมีหยังให้ยับยั้งให้เขาพาเทือรุ่น เฝ้าไปบอกเขาพุ่นเนี่ยพวกงูเขาคอยบ่มีแนวจำเป็นเอามือหลังจังมาพ่อได้ยินคำต้านของอาจารย์กะใจสันสามเณรเป่าจันไปเว้าข่าวข่าว ว่าโยมเอ๋ยจะสะเป่าไปหาเพิ่นเพาะโยมจ๋า รอเวลาคนกลับอีกบ่โดนกับคงว่างเอาของว่างบนมาฉันสิพาไปพักผ่อน กินน้ำห่อนอาบน้ำแล้วเฮาจังเข้าพบเพิ่นจาน ทั้งสาวแพงกะก้าวต้านจ่าต่อสามเณรเป็นพระคุณเหลือหลายพี่เน้นที่คอยช่วย โปรดสงสารพวกฉันด้วยมาไกลจากบ้านป่าหวังสิพ่อพบหน้าเห็นอายพี่มาหา แห้งจัดแจงล่างหน้าช้ำละกายพักผ่อนวอนพ่อแม่ให้อาบน้ำสองเท่าก็เอ็ดน้ำเทิงพองหิวเข่าน้ำอิดเมื่อยเพียกาย ความอยากเห็นวันชายสิเมื่อยกายกะทนได้ จักปันได้คนสิวางเบาบางเป็นเป้า โอ้ ยอยากสิเข้าพบพ่อเห็นอายพระพิสัย คนก็แปลกเอาอายเมื่อคำบ่ยอมหนีพ่อแม่เอ๋ย อีกว่าจากหน้าที่สิทุ่มตรงอยู่ล้อมรอ หันขึ้นมาทำสอบพี่เน้นคำอีกที่ใหม่คนออกไปแล้วบาดนี้ประตูห้องก็เปิดเผย เห็นนายพ้นยิ้มเปยเปยเคยประตูออกมาซองเน้นคำยองไปไกลๆสิไปเว้าเก้าแถลง ว่าโยมเอ้ยโปรดแจ้งบอกข่าวท่านอาจารย์เนเด้อ ว่ามีโยมอยากพบพานสิให้เขาเข้ามาพอ ผ่านนายพ้นไปตามสอถามพี่เน้นจี้แจงมหาแดงว่าแม่นโยมใกล้ๆสิมาเว้าดอกซอยงาน ก็เลยออกปากตานว่าให้ผ่านเข้ามาเลย ผ่านนายพันไปเฉลยบอกว่าเน้นให้มาได้ เน้นคำไว้ว่าเป้าบอกสาว
ป่านในนอสาตาอีนางสิไปพ้น ข้าวเป็นคนนั่งบ่สั่งทำบุญเดแต่องค์กอแต่ทรงท่าแต่แป้งแหลงเศร้าแวนบ่วาง กำเก่าข้างนางเราคะนิ่งเห็นพ่อแม่เอ้ย อานิจังสังขารเวนแต่เดิมสนองน้อง นางง้อยน้องกินเสี้ยวกุ้งเต็มพุงบ่หูอิ่มผัวจึงพาปล่อยทิม อินท่าอาย พี่บ่มองโอ้ยน้อน้อง ได้คำให้ ได้คำให้ น้อพี่เอ๋ยน้อพี่เอ๋ย